ทำไมบางคนถึงมีอาการป่วยจากการออกกำลังกายเพื่อฟิตหุ่นนะครับโอเคนี่เป็นอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจนะครับและผมเองก็อยากจะมาแบ่งปันจากประสบการณ์ด้วยนะครับว่าผมเองก็เคยเหมือนกันนะครับที่แบบอารมณ์ประมาณว่าออกกำลังกายเพื่อฟิตหุ่นแล้วมันก็เกิดป่วยไม่สบายไข้ขึ้นนู่นนั่นนี่ขึ้นมานะครับซึ่งผมขอบอกตรงนี้เลยครับว่าถ้าใครก็ตามที่เจอปัญหานี้ 1 คุณออกกำลังกายหนักเกินไปแล้วแหละนะครับจริงๆครับอันนี้ผมเจอกับตัวซึ่งไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งนะครับเพราะบางครั้งผมก็มีเผลอบ้างและเพื่อนผมหรือใครหลายๆคนที่ปั้นหุ่นมาด้วยกันอย่างเงี้ยครับก็ยังมีอาการนี้อยู่บ้างถ้าเขาเผลอนะครับใช้คำว่าเผลอทำหนักเกิน limit เกินร่างกายเรารับไหวอุ้ยเรามีความรู้สึกเราอยากเร่งเราอยากลดเร็วๆเราอยากแบบเพิ่มน้ำหนักในการยก weight เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งบางครั้งเราใจร้อนไปหน่อยแล้วเราคิดว่าเราทำได้เฮ้ยตอนนี้เราแข็งแรงเราฟิตแล้วคราวนี้พอเราทำไปอย่างเงี้ยครับโอ้โหรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวหลังเล่นเสร็จรู้สึกเหมือนกล้ามเนื้ออักเสบเอาไปเอามาไข้ขึ้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นสำหรับใครหลายๆคนยิ่งโดยเฉพาะมือใหม่ต้องยิ่งระวังนะครับมือใหม่ผมถึงบอกไงว่าเฮ้ยใจเย็นๆนะครับในแง่ของการออกกำลังกายเนี่ยค่อยๆเริ่มจากน้ำหนักเบาๆก่อนพอร่างกายเริ่มปรับเริ่มแข็งแรงขึ้นค่อยเพิ่มขึ้นไปหลักๆประมาณนี้นะครับเพื่อ save ร่างกายให้เขาค่อยๆปรับตัวไปแล้วเขาก็จะไปตามครรลองและผลลัพธ์มันก็จะได้ดีในแบบที่เราต้องการโอเคนะครับอย่าใจร้อนนะถ้าเกิดว่าใจร้อนแบบนี้เห็นปะเราก็รีบแล้วเราก็เล่นหนักๆเราก็ยกเวอร์โอ้โหร่างกายปรับไม่ได้ป่วยซะงั้นนะครับข้อ2เลยครับนั่นก็คือเราอาจจะกินอาหารไม่ดีและไม่มีคุณภาพซึ่งหลายคนนะครับลองไปดูเลยครับอุ้ยออกกำลังกายหนักมากเลยแต่ว่าในเรื่องของการกินมันไม่สอดคล้องกันเลยเช่นโปรตีนก็กินแทบไม่ถึงเลยคาร์โบไฮเดรตกับไขมันก็ไม่ถึงเกณฑ์ด้วยบางคนวิตามินแร่ธาตุก็แทบไม่มีเลยซึ่งอ้าวถ้าโปรตีนกินไม่ถึงเกิดอะไรขึ้นกล้ามเนื้อก็สร้างไม่ได้ระบบอะไรต่างๆนานาก็ไม่แบบไม่สมดุล คาร์โบไฮเดรตกับไขมันกินน้อย <laughs> เอ้าแล้วออกกำลังกายหนักๆแล้วกินได้น้อยได้ไงอ่ะจะเอาแรงมาจากไหนจริงปะวิตามินและธาตุก็แทบไม่มีเอาภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานก็ drop เนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องไปดูด้วยว่าช่วงนี้คุณภาพอาหารที่เรากินเป็นยังไงบ้างแล้วปรับให้มันดีขึ้นกับข้อ3เลยครับก็คือการนอนหลับพักผ่อนของเรามันไม่ดีมันไม่พอพอเรานอนน้อยแล้วเรามาออกกำลังกายหนักๆทุกอย่างก็เอฟเฟกต์หมดนะครับก็ป่วยก็รู้สึกเพลียรู้สึกแบบไข้ขึ้นอะไรจริงๆจะบอกว่าไม่ต้องถึงขั้นออกกำลังกายเพื่อฟิตหุ่นก็ได้นะถ้าเกิดว่าใครที่เขานอนน้อยจริงๆเนี่ยแล้วนอนน้อยแบบติดๆกันต่อเนื่องหลายวันนะโอ้โหแค่นั้นก็ไข้ขึ้นแล้วครับ <laughs> เฮ้ยอันนี้ผมพูดจริงนะดังนั้นลองสังเกตตัวเองดูสิครับว่าถ้าเกิดว่าเราฟิตหุ่นแล้วเกิดอาการป่วยเพราะเรามีสาเหตุทั้ง3ข้อนี้หรือเปล่าถ้ามีข้อไหนก็ไปอุดรูรั่วข้อนั้นและรับรองเลยครับว่าถ้าเราทำทุกอย่างอย่างดีดูแลตัวเองอย่างดีและทำทุกอย่างชนิดที่เรียกว่าใจเย็นๆและไปตามครรลองของมันคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีอย่างแน่นอนและเป๊ะและปังตามที่คุณต้องการแบบง่ายๆสบายๆด้วยถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ